มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ว่าไงคะพี่เอก
พี่มาเก็บค่าน้ำครับ
กี่บาทคะพี่เอก
ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
นี่ค่ะ ตามจำนวน
อืม สักนิดคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ลำดับต่อไปขอแจ้งรายชื่อที่ค้างจ่ายค่าน้ำของหมู่บ้านนะนะครับผมหนึ่งออนสองเปิ้ลสามกอนสี่เบิ้ม
เอ๊ะ ฉันก็จ่ายครบทุกเดือนนะ ทำไมยังค้างค่าจ่ายอีกเนี่ย ออนออนออน แกค้างจ่ายค่าน้ำปะ
ฉันจ่ายทุกเดือนนะ ฉันก็งงว่าทำไมฉันยังค้าง ฉันมั่นใจว่าฉันจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์นะ
จริง ฉันก็คิดว่าฉันจ่ายครบนะ ฉันว่ามีอะไรแปลก
งั้นพรุ่งนี้ถ้าพี่เอกมาส่งน้ำให้แก ฉันจะแอบซุ่มดูอยู่หน้าบ้านนะ โอเคไหม
ๆ ดี ฉันก็ว่าฉันอยากรู้เหมือนกัน ดิว
เปิ้ล พี่มาเก็บค่าน้ำร้อยยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ
โอเคค่ะ พี่เอก นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครบค่ะ
ขอบคุณครับ
หนอย ฉันรู้แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไง
มีใครจะแจ้งอะไรให้ทราบในที่ประชุมไหมครับ
มีค่ะ โดยทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา พวกเราได้จ่ายค่าน้ำครบตามจำนวนที่แจ้งไว้ทุกครั้ง ตามบิลที่ได้ค่ะ แต่ทำไมยังมีการแจ้งว่าพวกเราค้างจ่าย ดิฉันจึงได้จัดทำเว็บแอป SM Check มาแก้ปัญหาโดยการที่สามารถให้สมาชิกในชุมชน เห็นค่าใช้จ่ายและรายจ่ายที่มีการยืนยัน และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ดีเลยครับ เพราะในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและปัญหาที่ทราบมา ผมจะตรวจสอบและแก้ไขต่อไปครับ